กล้อง Fujifilm X T โฟร์ มีฟังก์ชันในการถ่ายภาพซ้อนรูปแบบใหม่ มาดูวิธีการใช้งานกันครับ การถ่ายภาพซ้อนหรือ Multi Exposure ในกล้อง X T โฟร์ มีรูปแบบให้ใช้งานถึง สี่ รูปแบบด้วยกันนะครับ เรามาทำความรู้จักทีละตัวกันว่าแต่ละรูปแบบนั้นต่างกันยังไง ขั้นตอนการถ่ายภาพซ้อนในกล้อง X T โฟร์ นะครับผม เริ่มด้วยการปรับแป้นไดร์นะครับ หมุนมาที่ตำแหน่ง S นะครับผม จากนั้นกดเข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เมนู Shooting Setting นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ผมจะมีเมนูที่เขียนว่า Multiple Exposure นะครับผม กดเข้ามาแล้วให้เลือกเป็น On นะครับ หลังจากนั้นจะมีตัวเลือกให้เราเลือกด้วยกัน สี่ รูปแบบ ก็จะมีตัวในส่วนของ Additive นะครับ มี Average มี Bright แล้วก็มี Dark นะครับผม ตัวเลือก Additive นะครับ จะเป็นการถ่ายภาพซ้อนโดยเป็นการสะสมแสงนะครับ ลักษณะจะเหมือนกับกล้องฟิล์มนะครับ โดยจะเพิ่มแสงนั้นตามจำนวนภาพที่เราถ่าย ตัวเลือก Average นะครับ จะเป็นการถ่ายภาพซ้อนโดยจะเป็นการเฉลี่ยค่าแสงนะครับของทั้งภาพ ตัวเลือกที่สามนะครับ จะเป็น Bright นะครับ การถ่ายภาพซ้อนในหัวข้อ Bright ตัวนี้นะครับ จะเป็นการเก็บส่วนสว่างของภาพเอาไว้ และตัวสุดท้ายรูปแบบ Dark นะครับ จะตรงข้ามกับ Bright คือตัวกล้องจะเก็บเฉพาะในส่วนมืดของภาพเอาไว้ ให้เราเลือกรูปแบบตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคเพื่อเริ่มถ่ายภาพครับ สำหรับการถ่ายภาพซ้อนในกล้อง X T โฟร์ นะครับ สามารถซ้อนได้สูงสุด เก้า ภาพด้วยกัน โดยในการถ่ายนะครับ กล้องจะทำการพรีวิวภาพให้ดูทีละภาพนะครับ หากเราต้องการถ่ายใหม่นะครับ ให้กดปุ่มซ้าย หนึ่ง ครั้งนะครับผมเพื่อถ่ายใหม่ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการใช้ภาพนั้นนะครับ ให้กดปุ่มโอเคนะครับ กล้องจะให้เราถ่ายภาพต่อไปเพื่อทำการซ้อนภาพต่อๆไป สำหรับการถ่ายภาพซ้อนนะครับผม ถ้าหากว่าเราต้องการหยุดก่อน เก้า ภาพนะครับ เราสามารถทำได้โดยการกดปุ่ม back นะครับ จะเป็นการหยุดการถ่ายครับ สำหรับใครนะครับผมที่ต้องการถ่ายภาพซ้อนโดยบันทึกเป็นไฟล์ RAW และไฟล์ JPEG นะครับผม เราจะได้ภาพไฟล์ RAW โดยเป็นภาพทีละภาพนะครับผม และไฟล์ JPEG นั้นจะเป็นภาพที่ซ้อนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว